เสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีในเช้าวันนั้นเหมือนจะหนักหน่วงยิ่งกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา น้ำฝนไหลรินผ่านร่องไม้หน้าบ้านเก่าหลังเล็กในอำเภอชนบททางภาคกลาง กลิ่นดินเปียกชื้นลอยฟุ้งปนกับกลิ่นผงซักฟอกจากราวตากผ้าหน้าบ้าน หญิงสาววัย18 ปีนั่งเหม่ออยู่บนระเบียงไม้ มือถือหนังสือเรียนแน่น แต่สายตาไม่ได้จับอยู่ที่ตัวหนังสือเลย นิสาเติบโตมากับแม่เพียงลำพัง แม่ละไมผู้หญิงที่เหนื่อยล้าแต่ไม่เคยบ่น เธอซักผ้าให้ชาวบ้าน รับจ้างล้างจาน ร้านอาหารตามสั่งในตลาด ส่วนพ่อของนิสาหายไปตั้งแต่เธอยังพูดไม่ชัด เหลือเพียงรูปถ่ายเก่าซีดจางในลิ้นชักโต๊ะ และคำพูดของแม่ที่มักพูดเบาๆว่า ผู้ชายบางคนเขาอยู่ไม่ได้นานลูก เขามาแค่ชั่วคราวเหมือนฝนตกหน้าร้อน คำพูดนั้นติดอยู่ในใจนิสาเสมอ เธอสาบานกับตัวเองตั้งแต่ยังเด็กว่าจะไม่มีวันเป็นเหมือนแม่ที่ต้องคอยเฝ้ารอใครสักคนที่ไม่กลับมา หลังจบมัธยมปลาย นิสาได้รับทุนเรียนต่อในมหาวิทยาลัยในตัวจังหวัด มันคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เธอได้ออกจากบ้าน ได้ใช้ชีวิตในโลกที่ใหญ่กว่าท้องนาและตลาดที่คุ้นเคย ชีวิตในเมืองทำให้เธอเหมือนคนละคนจากเด็กบ้านนอกในสายตาชาวบ้าน เธอเริ่มแต่งหน้าอ่อนๆ ใส่เสื้อผ้าเรียบหรู และเริ่มมีเพื่อนมากขึ้น แต่สิ่งที่เปลี่ยนเธอมากที่สุดคือการได้พบพงษ์ พงษ์เป็นรุ่นพี่ปีสี่คณะเดียวกัน เขาไม่หล่อจัดแต่มีรอยยิ้มอบอุ่นและสายตาใจดี เขามักช่วยเธอถือของเวลาขึ้นตึกเรียน ช่วยติววิชาเศรษฐศาสตร์ตอนใกล้สอบ และที่สำคัญเขาเป็นคนแรกที่พูดกับเธอว่านิสาเก่งมากนะ ไม่ต้องอายใครเลย ถึงมาจากบ้านนอกก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีคุณค่า คำพูดนั้นทำให้หัวใจของเด็กสาวที่ไม่เคยได้รับคำชมจากใครเต้นแรง ในทุกๆวันที่อยู่ใกล้พงษ์เธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนสำคัญ จนสุดท้ายจากพี่ที่เคารพก็กลายเป็นคนที่เธอเผลอรักเข้าอย่างถอนตัวไม่ขึ้น หลังจากคบกันได้เกือบปี พงษ์เริ่มชวนเธอไปอยู่ด้วยกัน โดยให้เหตุผลว่า อยู่คนเดียวมันเปลืองค่าเช่า อีกอย่างเราก็รักกันอยู่แล้วนี่ นิสาแม้ลังเล แต่ด้วยความไว้ใจและความรัก เธอก็ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับเขา เธอเชื่อว่านี่คือความรักที่แท้จริง ที่เธอไม่ต้องอยู่ลำพังอีกต่อไป บ้านเช่าหลังเล็กๆในซอยลึกกลายเป็นโลกของทั้งสอง พงษ์ดูแลเธอดีในช่วงแรก เขาหุงข้าวให้ เธอซักผ้าให้ ตอนเย็นนั่งกินข้าวด้วยกัน ดูซีรีส์ และพูดถึงอนาคตว่าจะสร้างครอบครัวเล็กๆ ในตอนนั้นนิสาคิดว่าตัวเองโชคดีที่สุดในโลก แต่หลังเรียนจบทุกอย่างกลับเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง พงษ์ตกงานอยู่หลายเดือน แม้นิสาจะพยายามปลอบใจ แต่เขากลับเริ่มอารมณ์ร้อนขึ้นทุกวัน เสียงตะโกนและเสียงขว้างข้าวของเริ่มกลายเป็นเรื่องปกติ นิสาเริ่มต้องรับจ้างเสิร์ฟอาหารในร้านข้างหอ เพื่อหาเงินค่าเช่าและอาหาร คืนหนึ่ง หลังจากเธอกลับดึกเพราะทำงานล่วงเวลา พงษ์รออยู่ที่บ้านในสภาพเมามาย กลิ่นเหล้าคละคลุ้งไปทั้งห้อง เขาตะโกนถามเสียงดัง ไปอยู่กับใครมาฮะ ผู้ชายเจ้าของร้านน่ะสิ ไม่ใช่เหรอ นิสาอธิบายทั้งน้ำตา แต่ยิ่งพูดเขาก็ยิ่งโมโห จนในที่สุดฝ่ามือหนักๆฟาดลงบนแก้มเธอเต็มแรง เสียงตบสะท้านก้องในหัว เธอชะงัก ความเชื่อเรื่องความรักพังทลายลงในพริบตา หลังจากคืนนั้นพงษ์ขอโทษ แต่ก็กลับมาทำเหมือนเดิมอีก เธออยู่กับเขาอย่างหวาดกลัวและเหนื่อยล้า ทุกครั้งที่เห็นหน้า เธอไม่รู้ว่าเขาจะยิ้มหรือจะตบ เย็นวันหนึ่ง ฝนตกหนักเหมือนวันแรกที่เธอรู้จักเขา พงษ์กลับมาพร้อมเพื่อนชายอีกสองคน นั่งดื่มเหล้าส่งเสียงดังในห้อง นิสาเดินเข้ามาเก็บแก้ว เขากลับผลักเธอจนล้ม แล้วหัวเราะกับเพื่อนอย่างไม่อาย น้ำตาไหลอาบแก้มขณะที่เธอเก็บของใส่กระเป๋า เธอไม่ได้พูดลาสักคำ ไม่ได้เอาเสื้อผ้าครบทุกชุดด้วยซ้ำ แต่คว้าของจำเป็น แล้วเปิดประตูออกจากบ้านหลังนั้นอย่างไม่เหลียวกลับ เสียงฝนยังตกหนักจนเธอมองไม่เห็นทางข้างหน้า แต่ในใจของเธอชัดเจนเต็มที่แล้ว ความรักไม่ควรทำร้ายใคร นิสาเดินตากฝนไปเรื่อยๆ จนถึงหน้าร้านอาหารริมถนน เจ้าของร้านชายวัย30กลางๆ เห็นเธอเปียกปอนไม่ต่างจากลูกหมา จึงเรียกให้เข้ามาหลบฝน ชายคนนั้นชื่อนาวา เขาให้ผ้าเช็ดตัวกับข้าวต้มร้อนๆ โดยไม่ถามอะไรมาก แค่พูดเบาๆว่า ผู้หญิงตัวเท่านี้มาตากฝนคนเดียวได้ยังไง ชีวิตมันต้องไม่ง่ายแน่ๆ นิสาเงยหน้ามอง แววตาของเขาไม่ได้มีความสงสาร แต่มีความเข้าใจ และนั่นคือครั้งแรกที่เธอรู้สึกว่าโลกยังไม่ใจร้ายจนเกินไป วันต่อมา นาวาให้เธอมาทำงานเสิร์ฟอาหารที่ร้าน เขาบอกว่าจะได้ไม่ต้องไปอยู่ที่อื่นไกล เธอตอบตกลง แม้จะยังไม่รู้เลยว่าตัวเองจะเดินต่อยังไง ในร้านอาหารเล็กๆที่เปิดไฟสลัวตอนหัวค่ำ นาวาจะยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ทำอาหารพลางพูดคุยกับลูกค้า ส่วนเธอคอยยิ้มเสิร์ฟอาหารให้ทุกโต๊ะ เขาไม่เคยถามอดีตของเธอเลย แต่กลับช่วยเหลือทุกอย่างเงียบๆ หลายคืนหลังร้านปิด เขาจะชวนเธอนั่งกินข้าวต้มด้วยกัน พูดเรื่องทั่วไป เรื่องอาหาร เรื่องการใช้ชีวิต ไม่มีคำหวาน ไม่มีคำว่ารัก แต่มีความสงบที่เธอไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน จนกระทั่งวันหนึ่ง นาวาเอ่ยขึ้นว่า ถ้าอยากเริ่มต้นใหม่จริงๆ ก็เริ่มที่นี่ได้ ฉันไม่ได้รวย แต่จะไม่ปล่อยให้ใครทำร้ายเธออีก น้ำตานิสาไหลโดยไม่รู้ตัว เพราะครั้งนี้เธอไม่ต้องการคำว่ารัก เธอแค่ต้องการคนที่ไม่ทำให้เจ็บ เวลาผ่านไปเกือบ2 ปี นาวาขอนิสาแต่งงาน เขาไม่ได้คุกเข่าขอ ไม่ได้จัดงานใหญ่โต แค่จดทะเบียนกันที่อำเภอ แล้วพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเจ้าอร่อยที่ตลาด เธอยิ้มอย่างเรียบง่าย แต่ในใจกลับสับสน เพราะแม้จะอยู่ในชีวิตใหม่แล้ว แต่รอยแผลจากอดีตยังไม่เคยหาย เธอพยายามเป็นภรรยาที่ดี ทำอาหาร ดูแลร้าน และช่วยเลี้ยงลูกติดของเขา แต่ในบางคืนเมื่อมองออกไปนอกหน้าต่าง เธอยังเห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่งในความมืด ตัวเธอเองในอดีต เด็กสาวที่เคยเชื่อว่าความรักคือทุกสิ่ง ตอนนี้เธอเริ่มเข้าใจว่าบางครั้งความรักก็อาจเป็นกับดักที่ทำให้เราหลงทาง นิสาเอนตัวลงนอนในห้องเล็กๆหลังร้าน เสียงฝนโปรยปรายเบาอีกครั้ง คล้ายจะย้ำเตือนว่าทุกครั้งที่ฝนตก ชีวิตของเธอมักเริ่มต้นใหม่เสมอ เธอหลับตาพึมพำกับตัวเองเบาๆ ขอให้ครั้งนี้จะไม่พังเหมือนเดิมอีกนะ แต่โชคชะตาไม่เคยใจดีนัก เพราะเธอยังไม่รู้เลยว่ารักครั้งที่สองที่เธอคิดว่ามั่นคง จะกลายเป็นบทเรียนใหม่ที่ทำให้เธอเจ็บยิ่งกว่าเดิม เสียงนาฬิกาปลุกในเช้าตรู่ดังขึ้น พร้อมกลิ่นหอมของข้าวสวยร้อนๆและปลาทูทอด นิสายืนอยู่ในครัวของร้านอาหารนาวาโภชนาที่เปิดขายตั้งแต่ตี 5เธอเช็ดเหงื่อออกจากหน้าผาก ลมหายใจแผ่วบางปะปนกลิ่นน้ำมันที่คุ้นเคย3 ปีผ่านไปนับจากวันที่เธอหนีออกมาจากชีวิตเก่ากับพงษ์วันนี้เธอไม่ได้เป็นแค่พนักงานเสิร์ฟอีกต่อไป แต่เธอคือภรรยาของเจ้าของร้าน ภรรยาของผู้ชายที่ชื่อนาวา ชีวิตใหม่ที่มั่นคงแต่เงียบเหงา นาวาอายุมากกว่าเธอ 13 ปี เขาเป็นคนเงียบ สุขุม และจริงจังกับงานมาก ลูกค้าทุกคนในตลาดรู้จักเขาในฐานะพ่อค้าฝีมือดีที่ขยันไม่หยุดพัก แต่สำหรับนิสาเขาไม่ค่อยพูดเรื่องความรู้สึกเลย ทุกเช้านาวาจะออกไปตลาดตั้งแต่ตี 4เพื่อซื้อของสด ส่วนเธอจะจัดโต๊ะ เตรียมอุปกรณ์ และดูแลพนักงาน ตอนเที่ยงร้านเต็มไปด้วยลูกค้า แต่พอตกเย็นร้านกลับเงียบเหมือนหัวใจของเธอเอง เธอเคยคิดว่ามั่นคงคือสิ่งที่ต้องการที่สุดในชีวิต หลังจากผ่านผู้ชายที่ทำร้ายและทำลายหัวใจ แต่ความมั่นคงของนาวากลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในกำแพงที่มองไม่เห็น ทุกวันมีแต่เสียงช้อนกระทบจาน เสียงเครื่องครัว เสียงโทรศัพท์สั่งของ ไม่มีคำพูดหวาน ไม่มีคำว่าคิดถึง ไม่มีแม้แต่รอยยิ้มตอนกลับบ้าน สิ่งเดียวที่ทำให้บ้านหลังนี้ไม่เงียบจนเกินไป คือเนย เด็กหญิงวัย10 ขวบ ลูกติดของนาวาจากภรรยาเก่า ตอนแรกนิสาพยายามทำดีกับเด็กคนนี้ทุกอย่าง ทำขนมให้ ซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้ แต่เนยกลับมองเธอด้วยสายตาเย็นชาเสมอ ป้าคงอยากได้พ่อหนูใช่ไหม ถึงมาช่วยในร้านทุกวัน ประโยคแรกที่เด็กพูดกับเธอ ทำให้น้ำเสียงในใจนิสาเหมือนแตกเป็นเสี่ยงๆ เธอไม่ได้ต้องการอะไรเลยนอกจากอยากมีครอบครัวที่ไม่แตกเหมือนเดิม แต่ดูเหมือนเธอกำลังพยายามอยู่ฝ่ายเดียว นาวาไม่เคยเข้าข้างเธอในเรื่องระหว่างลูกกับภรรยาใหม่ ทุกครั้งที่เนยงอแงหรือพูดไม่ดีกับเธอ เขามักพูดเพียงว่า เด็กมันยังเล็ก อย่าไปถือสา นิสาได้แต่เงียบทั้งที่ในใจปวดร้าว เธอไม่อยากเป็นแม่เลี้ยงใจร้าย แต่ก็ไม่อยากเป็นคนที่ถูกเหยียบจนไม่เหลือศักดิ์ศรี หลายคืนหลังร้านปิด นาวามักนั่งนับเงิน ตรวจบัญชี แล้วก็นอนเลย นิสาอยากพูด อยากเล่า อยากขอให้เขามองหน้าเธอบ้าง แต่เขาเหนื่อยเกินไป ทุกครั้งที่เธอแตะไหล่ เขามักพูดเพียงสั้นๆ ไว้พรุ่งนี้นะ เหนื่อยมากแล้ว คำพูดนั้นซ้ำๆกันทุกคืน จนเธอเริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นแค่แรงงานอีกคนในร้านมากกว่าภรรยา เธอไม่ได้ต้องการเครื่องประดับ ไม่ได้อยากได้ของแพง แค่อยากให้เขามองเธอในฐานะคนรัก ไม่ใช่คนที่อยู่ในครัวและนอนข้างกันโดยไม่พูดจา อารันเป็นชายหนุ่มอายุ 26 ปีที่มาซื้อของเข้าร้านเธอเป็นประจำ เขาเป็นเจ้าของร้านกาแฟเล็กๆ อยู่ห่างไปไม่กี่คูหา ทุกเช้าเขาจะมาสั่งข้าวต้มกุ้งไม่ใส่ผักชี แล้วนั่งโต๊ะมุมเดิม สายตาอบอุ่นของเขาทำให้นิสานึกถึงพงษ์ในวันแรกที่เจอกัน นิสา ดูเหนื่อยนะครับ วันนี้ลูกค้าเยอะเหรอ ก็พอสมควรค่ะ ร้านพี่อรันก็คนแน่นเหมือนกันนี่นา เขายิ้ม คนแน่นแต่ใจว่างนะพี่ คำพูดนั้นแฝงแววขี้เล่นแต่ก็มีความอ่อนโยน นิสาหัวเราะเบาๆ แล้วรีบหลบสายตา หัวใจเธอเต้นแรงอย่างที่ไม่ได้รู้สึกมานานหลายปี หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มคุยกันบ่อยขึ้น บางวันเขาเอากาแฟมาให้ บางวันเธอทำข้าวต้มกุ้งให้ ทุกอย่างเหมือนการแลกน้ำใจ แต่ลึกๆ เธอรู้ดีว่ามันกำลังกลายเป็นความรู้สึกต้องห้าม คืนหนึ่งหลังร้านปิด ฝนตกอีกครั้ง นาวาออกไปส่งของให้ลูกค้าประจำที่ต่างอำเภอ นิสานั่งอยู่คนเดียวในครัว มองฝนที่โปรยลงมาจากฟ้าอย่างเหงา เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆ เมื่อเปิดออกก็พบว่าเป็นอารันที่ยืนอยู่ในเสื้อกันฝนเปียกโชก ขอโทษครับ พอดีร้านผมไฟดับทั้งวัน เห็นพี่ร้านปิดแล้วเลยเอาขนมมาฝาก นิสายิ้ม เธอไม่กล้าปฏิเสธ ทั้งสองนั่งกินขนมด้วยกันในห้องเล็กๆที่มีกลิ่นฝนอบอวล เขามองหน้าเธอแล้วพูดเบาๆ ผมไม่รู้พี่กำลังเหนื่อยจากอะไร แต่ถ้าอยากระบาย ผมพร้อมรับฟังนะครับ นั่นคือคำพูดง่ายๆ แต่กลับทำให้เธอร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้ตัว น้ำตาไหลพรากลงบนโต๊ะไม้ อารันดึงมือเธอมากุมไว้เบาๆ เธอไม่ได้ปัดมือเขาออก คืนนั้นเธอเผลอปล่อยหัวใจให้เดินกลับไปในเส้นทางที่ไม่ควรเดินอีกครั้ง ตั้งแต่วันนั้นอารันกลายเป็นคนที่เธอคิดถึงทุกครั้งที่ลืมตาตอนเช้า เขาไม่เคยเรียกร้อง ไม่เคยถามอะไรเกินเลย แค่ส่งข้อความ พักบ้างนะพี่ หรืออย่าลืมกินข้าวนะครับ นาวายังคงทำงานหนักเหมือนเดิม แต่ตอนนี้นิสาไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป อย่างน้อยก็ในความลับ ในช่วงเวลาสั้นๆที่ได้คุยกับอารัน เธอเหมือนกลับไปเป็นผู้หญิงที่มีชีวิตอีกครั้ง เธอยิ้มง่ายขึ้น แต่งตัวดีขึ้น และเริ่มดูแลตัวเองมากขึ้น แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด คืนหนึ่ง ขณะนาวาหลับ เธอแอบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอ่านข้อความของอารัน ผมไม่อยากเห็นพี่ร้องไห้อีกแล้วครับ เธอหลับตาแน่น รู้ตัวดีว่ากำลังทรยศทั้งสามีและตัวเอง ไม่มีความลับใดในโลกที่ซ่อนตลอดไปได้ เช้าวันหนึ่ง หลังร้านปิด นาวาเดินเข้ามาในครัวพร้อมโทรศัพท์ของเธอในมือ เขานิ่ง นานมากกว่าจะพูดช้าๆ นิสา เธอรักฉันไหม เธอตอบไม่ได้ เสียงในลำคอขาดหาย เขามองด้วยสายตาอ่อนล้า ไม่ได้โกรธ ไม่ได้ตะโกน เพียงแค่ถามอีกคำ ทำไมต้องซ้ำรอยเดิม น้ำตาไหลอาบแก้ม นิสาคุกเข่าลงตรงหน้าเขา เธออยากอธิบายว่าเธอไม่ได้ตั้งใจ เธอแค่เหงา แต่ทุกคำที่พูดออกมามันไร้ค่าเมื่อเทียบกับความจริงที่เกิดขึ้น นาวาวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ พูดเพียงประโยคแรกประโยคเดียว เธอไม่รู้จักคำว่าพอสินะนิสา เสียงประตูปิดลงอย่างแผ่วเบา แต่กลับดังสะเทือนในใจเธอ นิสาเก็บของใส่กระเป๋าเงียบๆ เหมือนครั้งที่เคยหนีจากพงษ์ เธอเหลือบมองห้องนอนที่เคยเต็มไปด้วยกลิ่นของอาหารและเสียงหัวเราะ ตอนนี้เหลือเพียงความว่างเปล่า เธอเดินผ่านหน้าร้าน เห็นป้ายนาวาโภชนาที่เธอเคยช่วยทาสีด้วยมือของตัวเอง หัวใจเหมือนถูกบีบแน่น ทำไมทุกครั้งที่ฉันรักใคร โลกถึงต้องพังแบบนี้ เธอพึมพำกับตัวเอง ฝนตกอีกครั้ง เธอเดินตากฝนออกไปโดยไม่หันกลับมา นิสาขึ้นรถโดยสารไปยังจังหวัดข้างเคียง ไม่มีแผน ไม่มีจุดหมาย แค่ต้องการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เธอหางานทำในร้านตัดเย็บเสื้อผ้าเล็กๆ หัวหน้างานเป็นหญิงวัยกลางคนชื่อพี่อุษา ที่มักพูดเตือนเสมอว่า อย่าหนีจากอดีตเลยน้อง มันตามทันเสมอ เธอยิ้มรับ แต่ในใจกลับกลัว เพราะทุกครั้งที่เธอเริ่มต้นใหม่ อดีตก็เหมือนเงาที่ไม่เคยหายไปไหน ในคืนที่เธอเข้านอนในห้องเช่าเล็กๆ เสียงฝนตกอีกครั้ง เหมือนโชคชะตาจงใจจะเตือนว่า ทุกครั้งที่ฝนตก หัวใจของเธอมักต้องสูญเสียบางสิ่งไปเสมอ เธอเขียนในสมุดบันทึกเล่มเล็กก่อนนอน บางทีฉันอาจไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นของใคร เพราะทุกครั้งที่ฉันรัก ฉันก็ทำลายมันด้วยมือของฉันเอง เธอหลับตาลงช้าๆ พร้อมภาพฝันถึงชายหนุ่มที่ยื่นมือมาหาเธอในคืนฝนตก แต่พอเธอจะจับมือเขาไว้ ภาพนั้นก็เลือนหาย เหลือเพียงเสียงฝนและความว่างเปล่าในใจ ที่รอคอยรักครั้งใหม่ที่อาจจะไม่ใช่ความรักเลยก็ได้ เสียงเครื่องจักรเย็บผ้าในร้านเล็กๆดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ หญิงสาวคนหนึ่งนั่งก้มหน้าเย็บผ้าอยู่ตรงมุม เธอสวมเสื้อยืดสีซีดกับผ้ากันเปื้อนเก่าๆ ใบหน้าซีดเซียวแต่สายตาเรียบเฉย นั่นคือนิสา ผ่านไปเกือบ1 ปีจากวันที่เธอออกจากบ้านของนาวา ชีวิตของเธอเรียบง่ายแต่หนักอึ้งในใจ เช้าทำงาน เย็นกลับห้องเช่าเก่าๆ ที่มีเพียงเตียงหนึ่ง เตาแก๊สหนึ่ง และโต๊ะไม้เล็กๆ ไม่มีใครรอ ไม่มีใครเรียกชื่อ เธอเคยคิดว่าการอยู่คนเดียวคืออิสรภาพ แต่พอได้อยู่จริงๆ กลับรู้ว่ามันคือความเงียบที่กัดกินใจช้าๆ วันหนึ่ง ระหว่างกลับจากตลาด เธอสะดุดล้มตรงหน้าร้านซ่อมรถ ของในถุงกระจายเต็มพื้น มือถลอกเลือดซิบ ชายหนุ่มรูปร่างสูงในชุดช่างรีบวิ่งเข้ามาช่วย เป็นอะไรมากไหมครับ เสียงนั้นอบอุ่นแต่แฝงด้วยความจริงใจ เธอเงยหน้าขึ้นมองเห็นรอยยิ้มตรงหน้า รอยยิ้มที่เธอไม่ได้เห็นมานาน เขาชื่ออนุชา เป็นวิศวกรเครื่องกลที่ช่วยดูแลร้านซ่อมรถของเพื่อน เขาอาสาพาเธอไปส่งถึงห้องเช่า แม้เธอจะปฏิเสธ แต่เขาก็ยังยืนยัน ผมไม่ได้จะจีบนะครับ แค่ไม่อยากให้คนเจ็บเดินคนเดียว นิสายิ้มบางๆ เพราะคำพูดนั้นช่างสุภาพและอ่อนโยน หลังจากวันนั้น อนุชาเริ่มแวะมาหาเธอที่ร้านเย็บผ้าบ้าง เขาเอาอะไหล่เสื้อผ้ามาให้ซ่อม เอาผ้าให้ช่วยเย็บปลอกหมอน แต่ทุกครั้งที่มาส่งของ เขาจะมีรอยยิ้มและน้ำเสียงที่ทำให้หัวใจเธออบอุ่น พี่นิสาเย็บเนียบมากเลยนะครับ ดูแล้วใจเย็นดีจัง คงชินกับการอยู่เงียบๆนะคะ ผมว่าเงียบแต่ใจดีแบบนี้หายากนะ ทุกคำพูดของเขาเหมือนยาดีที่รักษาใจ เขาไม่ถามอดีต ไม่ซักเรื่องส่วนตัว แต่กลับช่วยเหลือเธอในทุกเรื่องเล็กๆน้อยๆ หลายเดือนผ่านไป อนุชาขอเธอคบด้วย เขาไม่ได้พูดคำว่ารักแต่อย่างใด แค่พูดเรียบง่ายว่า ผมอยากดูแลพี่ ไม่ต้องตอบตอนนี้ก็ได้ แต่ผมจะรอ นิสาไม่ได้ตอบในวันนั้น แต่หลังจากเห็นเขาแวะมาทุกเช้า และก็โทรมาทุกเย็น ถึงห้องหรือยัง เธอก็รู้สึกบางทีว่า ความดีอาจรักษาหัวใจได้มากกว่าคำว่ารัก หลังจากคบกันได้เกือบปี อนุชาอยากให้เธอย้ายมาอยู่ด้วยกัน เขามีบ้านเล็กๆอยู่ชานเมือง เขาพูดอย่างจริงใจ ผมอยากให้พี่สบายขึ้น ไม่ต้องเย็บผ้าทั้งวันแบบนี้ก็ได้ เธอมองเขาอย่างลังเล ใจหนึ่งกลัวจะซ้ำรอยเดิม แต่สายตาอบอุ่นของเขาทำให้เธอใจอ่อน เธอตอบตกลง ชีวิตกับอนุชาในช่วงแรกสงบ เรียบง่ายและอบอุ่น เขาทำอาหารเก่ง มักตื่นก่อนเพื่อชงกาแฟให้เธอ ในตอนเย็นพาไปเดินตลาด ซื้อดอกมะลิมาใส่แจกันเล็กๆที่หัวเตียง พี่นิสาอย่าคิดว่าตัวเองไม่คู่ควรนะครับ ผมดีใจที่ได้อยู่กับพี่ คำพูดนั้นทำให้น้ำตาเธอไหล เธอกอดเขาแน่นในความมืด แต่ชีวิตไม่เคยปล่อยให้ความสุขอยู่นาน วันหนึ่ง เพื่อนของอนุชาเอาโทรศัพท์มาให้ดูข่าวออนไลน์ เป็นบทความเก่าจากเว็บข่าวท้องถิ่นที่มีหัวข้อว่า อดีตเมียเจ้าของร้านอาหารมีสัมพันธ์กับหนุ่มร้านกาแฟ และในภาพนั้นคือเธอ อนุชาเงียบไปทั้งวัน ตอนค่ำเขาถามเสียงเรียบ มันคือเรื่องจริงใช่ไหมพี่ นิสาใจหาย เธอไม่คิดว่าข่าวเก่าจะยังหลงเหลือ ใช่ แต่มันผ่านไปนานแล้ว ฉันพยายามเริ่มใหม่แล้วจริงๆ เขาหันหน้าหนี ผมไม่โกรธนะ แค่ไม่รู้จะเชื่ออะไรดีอีกแล้ว ตั้งแต่นั้นบ้านที่เคยอบอุ่นกลับเย็นชา อนุชาไม่พูด ไม่มองหน้าเหมือนก่อน นิสาพยายามอธิบาย แต่ทุกคำพูดกลับกลายเป็นเสียงลม หลายสัปดาห์ต่อมา อนุชากลับมาจากที่ทำงาน เขาถือกระดาษแผ่นหนึ่งมา มันคือสัญญาเช่าซื้อขายบ้าน พี่อยู่ที่นี่ต่อได้นะ ผมจะย้ายออกไปเอง นิสาตกใจ ทำไมต้องหนี ฉันยอมรับอดีตแล้ว ทำไมคุณถึงไม่ยอมรับฉัน เขาเงยหน้ามอง น้ำตาคลอ ผมรับได้ครับ แต่อดคิดไม่ได้ว่าวันหนึ่งผมอาจกลายเป็นเหมือนคนก่อนๆของพี่ เธออ้าปาก แต่พูดไม่ออก เธออยากตะโกนว่าฉันรักเธอจริงๆ แต่เสียงนั้นกลับติดอยู่ในลำคอ เพราะในใจลึกๆ เธอก็ไม่แน่ใจว่า รักครั้งนี้เริ่มจากความรักจริง หรือแค่หนีจากความเหงา หลังจากอนุชาเก็บของออกจากบ้าน เธออยู่เงียบๆคนเดียว ผ้าม่านที่เขาเคยเลือก ผ้าปูเตียงที่เคยช่วยกันพับ ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม ยกเว้นคน เธอเดินไปเปิดตู้เก็บของ พบเสื้อเชิ้ตของเขายังแขวนอยู่ กลิ่นน้ำหอมจางๆ ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงอีกครั้ง แต่น้ำตาก็ไหลตามมาอย่างห้ามไม่อยู่ เธอรู้แล้วว่าทุกครั้งที่เธอหนีจากอดีต เธอกำลังพาอดีตนั้นติดตามตัวมาเสมอ เพียงแต่เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนใบหน้า แต่เรื่องราวกลับซ้ำเดิม คืนนั้นฝนตกอีกครั้ง ฝนที่เหมือนเธอเจอทุกครั้งในจุดเปลี่ยนชีวิต เธอเปิดสมุดบันทึกเล่มเก่าที่เคยเขียนไว้ตอนอยู่กับนาวา มือสั่นขณะเขียนบรรทัดใหม่ ฉันอยากหยุดรัก แต่หัวใจกลับไม่เคยหยุดหาความอบอุ่น ทุกครั้งที่หนีจากคนหนึ่ง ฉันก็รีบวิ่งไปหาอีกคน เพื่อจะไม่รู้สึกว่างเปล่า แต่ยิ่งหนี ฉันก็ยิ่งหลงทาง เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นข้างนอก เธอปิดสมุดแล้วมองฝนที่ตกนอกหน้าต่าง ในเงาสะท้อนกระจก เธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูแก่กว่าเดิมมาก รอยยิ้มที่เคยสดใสกลายเป็นรอยช้ำจากการผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เช้าวันรุ่งขึ้น นิสาเดินไปที่วัดใกล้บ้าน เธอถือพวงมาลัยดอกมะลิไปกราบพระ เสียงพระสวดมนต์แผ่วเบาเหมือนกล่อมใจให้สงบ หลวงพ่อคะ ถ้าคนเราเคยทำผิดซ้ำๆ จะเริ่มใหม่ได้อีกไหมคะ พระชราเงยหน้ามอง เริ่มใหม่ได้เสมอลูก แต่ต้องเริ่มจากข้างใน ไม่ใช่จากคนอื่น คำพูดนั้นเหมือนประตูที่เปิดออกในใจเธอ เธอเพิ่งเข้าใจว่าที่ผ่านมาทั้งหมด เธอไม่ได้รักคนอื่นมากไป แต่เธอรักตัวเองน้อยไป หลายเดือนต่อมา นิสาเปิดร้านเย็บผ้าของตัวเองเล็กๆ ใต้ตึกเก่าในตลาด เธอตั้งชื่อร้านว่า ริ้วไหม ลูกค้าชอบฝีมือเย็บเรียบและใจดีของเธอ มีคนมาหา มานั่งคุย มาขอคำปรึกษาเรื่องชีวิต เธอไม่คาดหวังว่าจะต้องมีใครอีก เพราะตอนนี้เธอมีตัวเองแล้ว วันหนึ่งมีจดหมายจากอนุชา เขาเขียนมาสั้นๆว่า ผมขอโทษที่หนีไปก่อนจะเข้าใจพี่จริงๆ ผมเพิ่งรู้ว่าคนเราทุกคนมีอดีต แต่สิ่งที่สำคัญคือวันนี้ พี่คือคนที่ผมอยากเจออีกครั้ง ถ้าอนาคตพอมีที่ว่างสำหรับผม เธออ่านจนจบแล้วยิ้ม แต่ไม่ได้ตอบกลับ เพราะเธอรู้ว่าการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้ต้องเริ่มจากเธอก่อน ฝนตกอีกครั้งในเย็นวันนั้น แต่คราวนี้นิสาไม่ได้หนี ไม่ได้ร้องไห้ เธอนั่งมองฝนจากในร้าน เย็บผ้าต่อไปอย่างใจเย็น เสียงฝนที่เคยเป็นสัญญาณของการสูญเสีย วันนี้กลับกลายเป็นเสียงแห่งการยอมรับ ฉันไม่ต้องการสามีอีกแล้ว แค่ต้องการชีวิตที่ฉันไม่ต้องหนีใคร ไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครรัก เธอเงยหน้าขึ้น มองท้องฟ้าที่มืดครึ้ม รอยยิ้มบางๆผุดขึ้นบนใบหน้า ฝนยังคงตก แต่หัวใจของเธอเริ่มแห้งแล้ว สายลมยามเช้าในตลาดเก่าพัดเบาๆ กลิ่นปลาทอดและกลิ่นผ้าฝ้ายใหม่ผสมกันอบอวลในอากาศ หญิงสาววัย 35 ปี สวมเสื้อผ้าสีเรียบ ใบหน้าอ่อนโยนแต่แววตาสงบ เธอนั่งเย็บผ้าอยู่หลังจักรเย็บตัวใหม่ที่ใช้หลายปี หน้าร้านมีป้ายไม้เล็กๆเขียนด้วยลายมือว่า ร้านริ้วไหม เย็บด้วยใจทุกฝีเข็ม ลูกค้าประจำในตลาดเรียกเธอว่าป้านิสา ไม่มีใครรู้เรื่องราวในชีวิตของเธอ ไม่มีใครรู้ว่าเธอเคยมีสามีถึง3 คน ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังรอยยิ้มอ่อนโยนนี้ เคยเป็นหัวใจที่แตกร้าวจนแทบไม่เหลือชิ้นดี เสียงจักรเย็บผ้าดังต่อเนื่องตลอดทั้งเช้า เด็กสาววัยรุ่นชื่อพิมพ์ที่เธอรับมาเป็นลูกมือในร้านช่วยส่งผ้าให้ พิมพ์มักเรียกเธอว่าแม่ เพราะไม่มีพ่อแม่อยู่แล้ว นิสามักตอบกลับด้วยรอยยิ้ม เย็บผ้าให้เรียบๆนะลูก ถ้าทำด้วยใจ คนใส่เขาจะรู้สึกได้ คำพูดนั้นทำให้พิมพ์ยิ้มและตั้งใจทำงานทุกครั้ง ทุกอย่างในชีวิตนิสาเรียบง่าย ตื่นเช้า เปิดร้าน เย็บผ้า ทำกับข้าว แล้วก็นั่งอ่านหนังสือ ไม่มีเสียงทะเลาะ ไม่มีน้ำตา ไม่มีความวุ่นวายจากผู้ชายคนไหนอีก แต่ในความสงบนั้น บางคืน เธอยังฝันถึงอดีตที่ไม่เคยหายไป คืนหนึ่ง ฝนตกหนัก เสียงฝนกระทบหลังคากระป๋องดังเปาะแปะ เหมือนเพลงเก่าที่เธอได้ยินมาทั้งชีวิต เธอฝันว่าอยู่ในห้องครัวของร้านอาหารนาวาโภชนา นาวายืนอยู่ตรงหน้ายิ้มอ่อนๆ เธอดูดีขึ้นนะนิสา เธอร้องไห้ในฝัน พูดขอโทษกับเขาอีกครั้ง แต่นาวาเพียงพูดว่า ฉันไม่ได้โกรธเธอแล้วหรอก เธอแค่ต้องเรียนรู้อะไรที่จะให้อภัยตัวเอง แล้วภาพก็เลือนหายไปกับเสียงฟ้าผ่า เธอตื่นขึ้นมาในความมืด มือเปียกน้ำตา แต่หัวใจกลับเบาอย่างประหลาด เช้าวันต่อมา ชายวัยกลางคนในเสื้อเชิ้ตสีขาวเดินเข้ามาที่หน้าร้าน นิสาเงยหน้าขึ้น หัวใจเธอหยุดเต้นไปชั่วครู่ นาวา เขายิ้ม รอยยิ้มที่เธอไม่เคยเห็นมานานหลายปี นานแค่ไหนแล้วนะ 10 ปีเห็นจะได้ นาวาไม่ได้มาเพื่อต่อว่า เขามาเพียงเพื่อบอกข่าวว่า เนย ลูกสาวที่เธอเคยเลี้ยง กลับมาขอโทษที่เคยเกลียดเธอ และตอนนี้เนยเปิดร้านอาหารของตัวเอง ลูกสาวฉันอยากเจอเธออีกครั้ง เขาพูดเบาๆ เธอเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาจริงๆ นิสายิ้ม น้ำตาคลอ เธอไม่คิดว่าคนที่เธอเคยทำร้ายจะให้อภัยได้เร็วขนาดนี้ ขอบคุณนะนาวาที่ยังเห็นฉันเป็นคนเดิม เธอไม่ใช่คนเดิมแล้วนิสา เธอกลายเป็นคนที่เข้าใจชีวิตมากกว่าใคร เขายื่นกล่องขนมมะพร้าวแก้วให้ เนยทำเอง ฝากมาให้ ขนมกล่องเล็กๆใบนั้นเหมือนมีน้ำหนักมากกว่าทอง มันคือสัญลักษณ์ของการให้อภัยและการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง หลังจากวันนั้นนิสาเริ่มไปทำบุญบ่อยขึ้น เธอไม่ได้ไปเพื่อขอพรเรื่องความรักหรือขอโอกาสจากใคร แต่เพื่อขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ ในทุกครั้งที่กราบพระ เธอมักหลับตาและพูดในใจว่า ขอให้ฉันมีสติพอที่จะไม่ทำร้ายตัวเองด้วยคำว่ารักอีก บางเย็น เธอนั่งสอนพิมพ์เย็บผ้าอยู่หน้าร้าน มีชายคนหนึ่งเดินผ่านร้านเป็นประจำ อนุชา เขาไม่ได้เข้ามา แต่จะยิ้มให้ทุกครั้งที่เดินผ่าน จนวันหนึ่งเขาแวะเข้ามาอย่างไม่ตั้งใจ ยังเย็บจักรอยู่เลยเหรอพี่นิสา ก็ไม่มีอะไรให้ทำนี่คะ เย็บผ้านี่แหละดีที่สุดในชีวิตฉัน เขายิ้มแล้วนั่งลงตรงหน้า ผมเห็นร้านพี่จากฝั่งถนนทุกวัน อยากจะเข้ามาทักหลายครั้งแต่ก็ไม่กล้า นิสายิ้มบางๆ ไม่ต้องหรอกจ้ะ อดีตมันไม่กัดใคร ถ้าเราไม่กลับไปให้มันกัดอีก ทั้งคู่หัวเราะเบาๆ ในบรรยากาศอบอุ่น ไม่มีคำสัญญา ไม่มีการขอคืนดี แต่ในรอยยิ้มของทั้งคู่มีคำว่าเข้าใจซ่อนอยู่ เวลาผ่านไปอีก2 ปี ร้านของนิสาเริ่มมีชื่อเสียงในตลาด คนชอบเอาผ้าเก่ามาให้เธอซ่อม เพราะเธอไม่เคยปฏิเสธงานไหนเลย ผ้าเก่าก็เหมือนชีวิตคน เธอมักพูดกับพิมพ์ มันอาจขาด อาจช้ำ แต่ถ้าซ่อมด้วยใจ มันจะกลับมามีค่าอีกครั้ง พิมพ์หัวเราะ แม่พูดเหมือนเคยผ่านอะไรเยอะเลยนะคะ ก็ผ่านมาทั้งชีวิตแล้วล่ะลูก นิสายิ้ม ดวงตาเธอมีประกายอบอุ่นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน บ่ายวันหนึ่ง ท้องฟ้าเปลี่ยนสี ฝนเริ่มโปรย ลูกค้าทยอยเก็บของกลับบ้าน เหลือเพียงจักรเย็บผ้ากับเสียงฝนที่กระทบหลังคา นิสายกมือแตะกระจกหน้าร้าน มองละอองฝนร่วงลงช้าๆ เธอนึกถึงตัวเองในวัยสาว เด็กผู้หญิงที่หนีออกจากบ้านกลางสายฝนเพื่อหาความรัก แต่ตอนนี้เธอไม่หนีอีกแล้ว ชีวิตก็เหมือนฝน เธอพูดเบาๆ จะตกกี่ครั้งก็ช่าง ขอแค่เราไม่กลัวที่จะเปียกอีก พิมพ์หันมามอง แม่พูดอะไรนะคะ เปล่าหรอกลูก แค่พูดกับฝน คืนนั้นนิสาเขียนบันทึกหน้าใหม่ในสมุดเล่มเดิม ฉันเคยคิดว่าความรักต้องมีอีกคนเสมอ แต่วันนี้ฉันรู้แล้วว่ารักแท้คือการยืนอยู่ได้แม้จะอยู่คนเดียว ขอบคุณผู้ชายทั้งสามคนในชีวิต ที่สอนให้ฉันเข้าใจว่าความสุขไม่ได้มาจากการมีใคร แต่มาจากวันที่เราให้อภัยตัวเองได้หมดหัวใจ